กราบสวัสดีพี่ๆ FC กุมารทองเมืองพะเยาทุกท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับวันนี้ก็นำพระสวยๆครับเหมามาใหม่นะครับน่าจะร่วม100กว่าองค์นะครับนำมาจัดโปรโมชั่นแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้ขอองค์ละ500บาทนะครับ500บาทนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ0979566370นะครับ0979566370นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาชมองค์ที่1กันเลยแล้วกันนะครับองค์ที่1นะครับองค์ที่1นะครับ ได้มาแบบนี้เลยนะครับได้มาแบบนี้เลยนะครับนี่ครับอันนี้องค์ที่1นะครับจะเป็นเหรียญ พระครูอัฏฐ ธรรมาสนะครับ น่าจะเป็นสายทาง ไม่แน่ใจนะครับ500 บาทนะครับอันนี้องค์ที่1ครับผม ได้มาแบบนี้เลยนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ0979566370นะครับอันนี้องค์ที่2นะครับชินราชอินโดจีนครับองค์นี้เลี่ยมเก่าโบราณครับผมเลี่ยมเก่าโบราณองค์ที่2นะครับ ต่อไปองค์ที่3ครับรายการที่3ครับชินราชอินโดจีนนะครับ เก่าคลาสสิกนะครับอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ต้อนะครับเป็นพิมพ์ต้อนะครับ เก่าโบราณเลยนะครับองค์ที่3นะครับ ต่อไปองค์ที่4ครับจะเป็นพระลีลาเม็ดขนุนครับองค์นี้เก่ามันนะครับ อันนี้องค์ที่4นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่5ครับพระลีลาเม็ดขนุนเหมือนกันนะครับองค์นี้ก็สวยนะครับองค์ที่5นะครับ องค์นี้สวยๆเลยนะครับอันนี้องค์ที่5นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่6ครับหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ขี่นกนะครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับเลี่ยมเก่าโบราณนะครับอันนี้องค์ที่6ครับ ต่อไปนะครับองค์ที่7นะครับเต่าหลวงพ่อเงินครับ องค์ที่7นะครับมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับองค์ละ500บาทนะครับ องค์ที่8ครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ อันนี้องค์ที่8ครับ ต่อไปนะครับองค์ที่9ครับผม ขออนุญาตไปไวหน่อยนะครับไม่ทันยังไงแอดไลน์มานะครับ0979566370ครับอันนี้องค์ที่9นะครับ ต่อไปองค์ที่10ครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับองค์ที่10นะครับสวยๆเลยนะครับพระชุดนี้นะครับ องค์ที่11ครับพิมพ์นิยมนะครับ อันนี้องค์ที่11นะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ ต่อไปนะครับองค์ที่12ครับจะเป็นพระเชียงแสนนะครับสนิมเขียวครับ อันนี้องค์ที่12ครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่13ครับเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ อันนี้องค์ที่13นะครับ ต่อไปองค์ที่14ครับเป็นพระสมเด็จเลี่ยมเก่าครับ องค์ที่14นะครับ องค์ที่15ครับผม สมเด็จวัดเกตชัยโยครับเลี่ยมเก่าครับองค์ที่15นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่16ครับวัดเกตชัยโยพิมพ์ตลกนะครับ องค์ที่16นะครับ <coughs> ต่อไปองค์ที่17นะครับเป็นพระพรหมหลวงปู่ดูนะครับ องค์ที่17นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ องค์ที่18ครับ องค์ที่18นะครับ ต่อไปองค์ที่19นะครับนี่ครับ พระพรหมนะครับพิมพ์เล็กครับ องค์ที่19นะครับ ต่อไปองค์ที่20ครับ อันนี้องค์ที่20ครับพระพรหมหลวงปู่ดูนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่21ครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับหลังสถูปเจดีย์ครับ26นะครับ ต่อไปนะครับ27ครับพระปิตานะครับ27นะครับ28ครับผม ในองค์ที่28นะครับ ต่อไป29ครับ ในองค์ที่29นะครับ30ครับผมซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะครับในองค์ที่30นะครับ ต่อไปองค์ที่31ครับ องค์ที่31นะครับผม ต่อไปองค์ที่32ครับกิ่งเขมรนะครับกิ่งตั๊กแตนนะครับ องค์ที่32นะครับ ต่อไป33ครับเต่าหลวงพ่อเงินครับ33นะครับ34นะครับแหวนนะครับหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาครับ34นะครับ ต่อไป35ครับผม นี่35นะครับ36ครับพระปิตาครับ องค์ที่36ครับ ต่อไปนะครับ37ครับผม องค์ที่37นะครับจอบหลวงพ่อไปครับองค์ที่37นะครับ ต่อไปรายการที่38นะครับ นี่38นะครับผม ต่อไป39ครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ องค์ที่39นะครับ ต่อไปองค์ที่40ครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะครับ องค์ที่40นะครับมีรอยจานนะครับ41ครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินครับ อันนี้องค์ที่41นะครับจอบเล็ก ต่อไปนะครับ 42นะครับนี่42นะครับ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับองค์ที่42นะครับ500 บาทนะครับ500 บาทนะครับ42นะครับ ต่อไป43นะครับขุนแผนบ้านกลางพิมพ์ใหญ่ครับ43นะครับ ต่อไป44ครับพระปิตานะครับ องค์ที่44นะครับ รายการต่อไปองค์ที่45ครับสมเด็จวัดระฆังครับ องค์ที่45นะครับ ต่อไปองค์ที่46นะครับหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่ครับองค์ที่46นะครับ สวยนะครับองค์นี้46นะครับ ต่อไป47นะครับเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ47นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่48ครับ48นะครับกิ่งตั๊กแตนครับผม48ต่อไปองค์ที่49นะครับ องค์ที่49นะสำริดครับ ต่อไปองค์ที่50ครับพระชัยนะครับ องค์ที่50นะครับ ต่อไป51ครับผม องค์ที่51นะครับ ต่อไปองค์ที่52ครับ ที่52นะครับ53นะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับองค์ที่53นะครับต่อไป54นะครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินครับ อันนี้องค์ที่54นะครับ ต่อไปองค์ที่55ครับ อันนี้องค์ที่55นะครับ ต่อไป56ครับ ลูกอมนะครับเนื้อเมฆสิทธิ์ครับ56นะครับ ต่อไป57ครับพระอุปคุตเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ57 57นะครับต่อไป58ครับชินราชอินโดจีนนะครับ58นะครับ ต่อไป59ครับนางพญาพิมพ์สังคติครับอันนี้องค์ที่59นะครับต่อไป60ครับผม ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ0979566370นะครับ60นะครับ ต่อไปองค์ที่61ครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินครับอันนี้องค์ที่61นะครับ ต่อไปองค์ที่62ครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ อันนี้องค์ที่62นะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ ต่อไปองค์ที่63ครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิม อันนี้ออกวัดอะไรจำไม่ได้นะครับ66นะครับผม ต่อไป67ครับ อันนี้67นะครับผม ต่อไปองค์ที่68ครับ68นะครับ ต่อไปองค์ที่69ครับพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ เมฆสิทธิ์นะครับ69นะครับ ต่อไปองค์ที่70ครับ อันนี้องค์ที่70นะครับ ต่อไปองค์ที่71ครับ องค์ที่71นะครับพระกิ่งคลองตะเคียนนะครับ71นะครับต่อไปองค์ที่72ครับ หลวง พระสมเด็จเก่านะครับ72นะครับ ต่อไปองค์ที่73นะครับ อันนี้73นะครับผม ต่อไปองค์ที่74ครับหลวงพ่อปานนะครับอันนี้องค์ที่74นะครับ ต่อไปองค์ที่75นะครับ กิ่งอุปคุตนะครับเขมรเก่านะครับ75นะครับ76ครับพระพรหมหลวงปู่ดูนะครับ76ต่อไปองค์ที่77นะครับ อันนี้77ครับผม ต่อไปองค์ที่78ครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินครับองค์ที่78ต่อไปองค์ที่79ครับ79นะครับผม ต่อไปองค์ที่80ครับ อันนี้องค์ที่80นะครับผม81ครับพระคงนะครับ81ครับผม ต่อไปองค์ที่82ครับ อันนี้82นะครับ83ครับหลวงปู่ทวดครับผม83นะครับ ต่อไป84ครับ อันนี้องค์ที่84นะครับ ต่อไปองค์ที่85ครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ องค์ที่85นะครับ รายการต่อไปองค์ที่86นะครับ นี่86นะครับ ต่อไป87ครับ วัดเกศชโยนะครับองค์ที่87นะครับ องค์ที่88นะครับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อตะกั่วลองพิมพ์ครับ อันนี้องค์ที่88นะครับผม ต่อไปองค์ที่89ครับพระชัยนะครับ89องค์ที่90ครับผมหลวงพ่อปานครับอันนี้องค์ที่90ครับ หลวงพ่อปาน ต่อไปองค์ที่91ครับผม ซุ้มกอครับผม91นะครับ ต่อไปองค์ที่92ครับ อันนี้องค์ที่92นะครับ ต่อไปองค์ที่93ครับ องค์ที่93นะครับ ต่อไปองค์ที่94ครับพระหลวงพ่อฮกนะครับองค์ที่94นะครับ ต่อไปองค์ที่95ครับ อันนี้องค์ที่95นะครับ ต่อไปองค์ที่96ครับ96นะครับ97ครับ องค์ที่97ต่อไปองค์ที่98ครับ98 99ครับผมหลวงพ่อเดิมนะครับองค์นี้องค์ที่99นะครับองค์ที่100ครับ องค์ที่100ครับจอบหลวงพ่อไปนะครับ องค์ที่101ครับ นี่101นะครับ ชินราชอินโดจีนครับ101 102ครับองค์ที่102นะครับ ต่อไปองค์ที่103นะครับพระหูยานลพบุรีครับ อันนี้103นะครับ ต่อไปองค์ที่104ครับ องค์ที่104นะครับ ต่อไป105ครับผม หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับองค์ที่105นะครับ ต่อไปองค์ที่106ครับ นี่106นะครับ107ครับ107นะครับ ต่อไป108ครับหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะครับ108 109ครับผม109นะครับ110นะครับอันนี้110ครับ111ครับ111 111นะครับ ต่อไปองค์ที่112นะครับ พิมพ์นิยมครับ112ครับ สวยนะครับองค์ที่112นะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0979566370นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมขอบคุณครับ